จำไว้นะนางชดนางช้อย ถ้ามี blemish หรือจุดด่างดำเนี่ย มันต้องใช้สารสกัดจากต้นเลือดมังกร หรือมะนาวคาเวียร์มาช่วยกันหาสิ ส่วน red acne mark หรือรอยแดง ต้องใช้สารสกัดจากต้นเลือดมังกร หัวหอม และใบบัวบก เอามาช่วยกันหาเร็ว โอ้ยถ้าจะยุ่งยากขนาดเนี้ยข้ามชาติไปรักษาเหอะ เห็นไหมคะซีโลกสดใสกว่าตั้งเยอะ ไม่ต้องเข้าป่าหาอะไรมาโปะหน้ายุ่งยากกว่าตั้งเยอะ เพราะสมัยเนี้ยเขามี Purica Intensive กับ Purica Acne Scar Gel แล้วค่ะ แล้วมันต้องบดยาไหมเจ้าคะ โอ้ยไม่ค่ะ Purica Intensive เขาช่วยลด dark spot แผลเป็นรอยดำจากสิวค่ะ ด้วย Dragon's Blood และ Lime Pearl แถมยังใช้เทคโนโลยี อาร์ เอส เอ ใหม่จากทางแบรนด์เขาอีก ช่วยลดและไม่ขยายขนาดรอยดำภายใน หนึ่ง สัปดาห์ ไม่ระคายเคืองเพราะไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบนและซิลิโคน ส่วนรอยแดงต้อง Purica Acne Scar Gel ช่วยลด Red Acne Mask รอยแดงจากสิว ด้วย Dragon's Blood Allium Cepa Extract Centella Asiatica และอีกมากมายเลย แล้วต้องบดไหม โอ้ยเลิกบด เห็นผลชัดภายใน สอง สัปดาห์เลยนะ ไม่ระคายเคืองเพราะไม่มีแอลกอฮอล์น้ำหอมพาราเบน ซึมไวไม่เหนอะหนะเมคอัพด้วย และทาได้ทันทีหลังกดแกะบีบสิวไม่ต้องรอแห้ง เพื่อผลที่เร็วขึ้น การันตีได้ยังไงว่ามันดีจริง นี่ค่ะ เขาเป็นเจล Dragon's Blood ลดรอยสิวเจ้าแรกในไทย ยอดขายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนในวัตสัน โอเค I believe in you and Purica ละฉันจะข้ามภพมาอยู่ที่นี่รอหาซื้อได้ที่ไหนบอกมา Tell me วัตสัน EVEANDBOY Boots แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเลยค่ะไปไม่ต้องบ่นไปแล้ว ไปซื้อกับฉันเลย